โอ้ เสียดายก็เสียดายเนาะบ่น่าถอนเลยอีพ่อว่า <laughs> โอเคครับพ่อมื้อนี้ ครับมื้อนี้มาพ้อกับคุณพ่อเปเนาะพ่อเนาะ ครับผมที่คุณพ่อเพิ่นใส่ เสียท่อนของเพชรดำเนาะพ่อ
เฮ็ดลำ
เพชรดำ พ่อใส่แนวได้พ่อ
ใส่
พ่อใส่แนวได้วิธีการใส่ของพ่อไหมครับ
เฮ็ดลำมา นี่ที่แซ่หากมันนี่
เสียหากบ่พ่อ เสียหากโดนบ่พ่อ
ห่วยเอามาให้มันก็แซ่เลยติ
เสียเลยบ่
แซ่แล้วก็เอา ขึ้นมาปลูกข้าวเดียวเท่านั้นตัว
บ่ โอเคครับพ่อวันนี้พ่อ หลังจากพ่อแซ่แล้วพ่อ ประมาณจักเดือนพ่อจังมาฉีดพ่น
ห่วย จัก มันเกิดมา พ่อเรียนบ่
โอ้
ผมก็สิทีแล้วก็ลูกไปเฮ็ดงานมันก็ขึ้นมาอีกว่าหั่น
โอ้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะพ่อ
นี่ละ
โอ้ยผมมาเห็นมันพ่อคืออันซ่อนแท้แต่ได้พ่อพ่อพาเบิ่งมันได้พ่อคือใหญ่เกินโมแท้
จะมาไปบ่เห็นกันซ่อนที่
โอ้พุ่นนะ อันซ่อนแห้งบ่พ่อ
โอ้ย
โอ้ยนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
พอไรละสามสี่ตันมันสิไรคือว่าเนี่ยก็เป็นอย่าง
โอ้ยรอบก่อนผมมาคุยว่าถ้าใส่ตามผมบอกให้ได้สามสี่ตันนะครับ ต้องลอง
จะว่าจะเขาสีดีจะว่าจะเขาสีให้เทิงน้ำเยอะนี่
อ๋อ นี่นะครับ
ถามกล่องเขาก็บ่ให้มื้อนั้นว่าว่าแม่กล่องของว่าล่างเอาว่ะ
อืมวันไหนพ่อภูมิใจบ่กับกับแซทอน
ฮะ
ภูมิใจบ่กับแซทอนเห็นซ้ำเนี่ยเลย
โอ้ยก็ปีไก่นี้กันไก่ที่มันปี
บ่ครับต่างแห้งแล้วพ่อ
ต่างกันไกลปีไก่นี่มันบ่งามปานนี้เด้มัน
อันนี้ พูน เบิ่งเอาพี่น้อง
แต่ว่าปีนี้ ไก่ของมันอยู่
อืมพ่อครับบัดนี้ พ่อบ่ได้ใส่รองพื้น
บ่ได้ลงพื้น
ขี้ไก่ก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่หยัง
เบ้ย
มีแต่สีดินอย่างเดียว
ปัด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 เป็นแต่ข้าวเงือดแต่พ่อพุ่น อันนี้มันจักเดือนนะพ่อ
ใส่เกาะ
นี่ครับนี่ครับ ประมาณจักเดือนพ่อมันนี่ครับ
โอ้ย สามเดือนนี่ละเดือนนี่
สามเดือนเนาะ
มัน
วันนี้เด้อพ่อ วันนี้เดี๋ยว สามเดือนนี่พ่อสั่งลงหัวเพชรดำมาเลย มันจังสิได้คือว่าไรละสามสี่ตัน
คุณนี่ มันฉีดข้าวเดียวมันแตกหัวนี่หมด
ใช่พ่อ
หัวมันแตกเลยนี่
โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ
ขนาดว่าเราใส่ปุ๋ยใส่ยังนี่มันแตกคุณอยู่หีไว้ได้เลยนี่
โอ้ ย นี่ครับนี่ครับ ไอออนซ่อน
ม้วนไก่ตอนกินหัวนี่สะดุนแขนเดี๋ยวอยู่ข้างแถวนี่
โอ้นะโอ้ย ครับผมพ่อเพิ่นสีดกให้เบิ่งนะครับผมเพิ่นว่าเพิ่นก็สิได้อยู่เด้ เอาเพิ่นสีโซ่ก่อนนะครับ
หัวมัน
โอ้นี่ครับ
หัวลวกแห้งวอ
โอ้คุณ ชาวเกษตรกรเพิ่นต้อง
หัวลวกเตะหัวมันนี่
โอ้ หัวดกแห้งพ่อ ใส่พ่อโซ่เลยพ่อ
เอ๊ะ
โซ่เลย
กู
โอ้
หัวลวกดีหัวมัน
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยอันนี้ขนาดบ่ทันใส่ลงหัวได้ครับนี่ครับนี่ครับ เออมันสองเดือนกว่าเก็บสามเดือนนะครับนี่ครับ เออใส่ผลงานของเสียทอนนะครับยังบ่ได้ลงหัวได้ครับนี่
โอ้
โอ้คุณ คุณพ่อก็เสียดายนะครับ ที่ต้องมาถอนโชว์แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องบอกต่อครับ มีของดีเราต้องบอกต่อเนาะพ่อ นี่ครับ เป็นแนวได้กับพ่อมันต่างกันจากปีที่แล้วเลยบ่
โอ้ยตางหัวลวกแห้ง
หัวโดกแห้ง โอ้นี่ครับนี่ครับ ใส่ของเพชรดำเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดลำ
เสียถอน โอ้ ปีปีที่แล้วได้ซ้ำนี่บ่พ่อ
วอวอ
บ่ได้ซ้ำนี้เลยเนาะ
มองแล้วสี่หางหัว
อ๋อแล้วสี่ห้าหัวอันนี้จักหัวแล้วนี่
ห่วยมันเหยียบมันเข้าเต็มรอบเบิดเว้ย
อืม วิธีการใส่ของพ่อคือแซทอนแล้วก็ปลูกนะครับ แล้วก็ ประมาณเก็บเก็บเดือนนี่นะครับเพิ่นก็มาฉีดพ่นเลยครับฉีดพ่นทางใบนะครับนี่ครับ
บอกมันคนยังเว้ยมันน้ำมันมันซ่อนก็เลยหัวมันม่วน
อืม มีของดีต้องบอกต่อเนาะพ่อเนาะ
นี่ละ
โอ้ผู้ใดมาเห็นกระซาบ่พ่อ
ฮะ
ผู้ใดมาเห็นกระซาบ่
อะไรมาถึงกับซ่อน
มันซ่อนแน่ง
มันงาม
เดี๋ยวพ่อไปเอาลงหัวเพชรดำมาใส่เด้อบัดนี้เสียดอีก
เจ้าละ
อืมโอเคครับผมครับวันนี้ครับ
ปีบ่ได้ใส่
โอ้ยผล โอเคครับ